ลับคมกรรไกรผ่าตัด ลูกค้าส่งกรรไกรสิบเล่มมาให้เราช่วยลับคมให้ กรรไกรผ่าตัดแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ อันนี้กรรไกรสำหรับ ไหมเบอร์สามแล้วก็ไหมเบอร์ห้านะครับ เราเริ่มลับคมกันเลยเนาะนะครับ วิธีการลับต้องระมัดระวังมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราพลาดนี่จะเสียเลยนะครับ เวลาลับเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นกรรไกรตรงหรือกรรไกรโค้งนะครับ โดยลับให้มุมสัมพันธ์กับความโค้งของกรรไกรนะครับ กี่องศานะครับ ต้องค่อยๆเดินให้ถูกต้องนะครับ หมั่นตรวจเช็คตลอดเวลานะครับ เพราะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เนี่ยนะครับ ให้มันโค้งสัมพันธ์กับความโค้งของกรรไกรนะครับ และต้องเป็นองศาที่ถูกต้องด้วยของคมมีดนะครับ ของคมกรรไกรนะครับ หลังจากเราลับด้วยหินเพชรแล้วเราก็มาขัดนะครับด้วยเกสรคมเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ หลังจากลบคมแล้วนะครับ น่าใช้ไหมครับ นี่เรามาเทสกันนะครับ ผมจะพับผ้านะเป็นสองทบแล้วก็ตัดนะครับ อันนี้เป็นกรรไกรที่ตัดไหมเบอร์สามนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยดีเข้าง่ายดีครับ อันนี้ตัดไหมเบอร์ห้านะครับ เทสให้มั่นใจทุกตัวก่อนส่งลูกค้านะครับ ที่ลับคมรัชโยธิน